ช่วงที่มีทหารญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานอยู่ในเมืองกาญจนบุรี ก็มีเรื่องลึกลับมากมายเกิดขึ้นที่นั่น โดยมีทหารญี่ปุ่นหลายรายประสบพบเจอมาแล้วด้วยตัวเอง ด้วยสภาพที่เป็นดงป่าหนาทึบ ทำให้ทหารญี่ปุ่นเล็งเห็นว่าเป็นที่ปลอดภัยสำหรับการหลบเลี่ยงจากฝ่ายตรงข้าม และเป็นที่เก็บและลำเลียงยุทโธปกรณ์ได้สะดวกรวดเร็ว เชลยที่จับมาได้ก็ถูกทหารญี่ปุ่นบังคับใช้แรงงาน ให้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควอย่างโหดร้าย เพื่อให้รถไฟได้ลำเลียงอาวุธได้อย่างสะดวก ช่วงระหว่างที่ใช้ป่าเมืองกาญนั้นเป็นฐานที่มั่น ก็มีคนไทยที่ถูกใช้ให้ทำงานด้วย ทั้งที่เต็มใจและไม่เต็มใจมากมายหลายคน ลุงเขียวเป็นคนพื้นที่และมีอาชีพเป็นพรานมาก่อน ก็จำต้องหลบซ่อนอาวุธหาเลี้ยงชีพของตนเอาไว้ จำใจต้องเอาตัวรอด ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นผู้นำทางให้กับทหารญี่ปุ่น ยี่สิบ นาย และเชลยศึกอีกหกคน ในการเดินทางลัดป่าให้ไวขึ้น เพื่อสำรวจวางแนวเส้นถนนสำหรับสร้างและลำเลียงยุทโธปกรณ์ของกองทัพ โดยลุงเขียวเองแม้จะเป็นพรานก็จริง แต่ไม่เคยที่จะย่างกายเข้าไปในป่าลึกแม้แต่ครั้งเดียว เพราะป่าเมืองกาญนั้นมีอาถรรพ์อันตรายมากมาย พรานในสมัยก่อนหลายรายยังเอาชีวิตไปทิ้งและหายไปอย่างลึกลับ หรือที่รอดกลับมาได้ก็พูดจาไม่รู้เรื่อง เป็นบ้าเป็นบอกันไปเลยทีเดียว การเดินเท้าเข้าป่าต้องพักค้างแรมเพื่อจะมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบทางออกและวางแนวทางให้เชลยศึกที่จับมา ก่อสร้างเส้นทางที่ต้องการ ตามนิสัยของพรานของลุงเขียวนั้น จึงขึ้นไปนั่งขัดห้างนอนพักอยู่บนต้นไม้ แม้จะอยู่กับหมู่คนที่มีอาวุธที่ทันสมัยมาก แต่คนพวกนี้ไม่รู้ถึงภัยอันตรายใดๆในป่าแม้แต่น้อย เอาแค่สัตว์ป่าก็น่ากลัวมากพอแล้ว ไหนจะภูตผีและโรคภัยไข้ป่าอีก ตกกลางคืน ทุกคืนจะมีทหารหายไปคืนละคน และหาสาเหตุการหายตัวไปไม่พบแม้แต่คนเดียว เพราะการจะเสียเวลาออกตามหานั้น ไม่ใช่จุดหมายหน้าที่ และการเดินป่าที่รกหนานั้นก็ลำบากมาก และเป็นการเดินทางที่ช้ามาก เพราะต้องใช้เชลยคอยถากถางเปิดเส้นทางให้ไปด้วยตลอดทาง ทำได้แค่เพียงแค่รายงานกลับไปที่ฐานเท่านั้น ทหารส่วนมากก็คิดว่าคนที่หายไปอาจจะหลงป่าตอนออกไปทำอะไรสักอย่าง และหาทางกลับไม่เจอเพราะป่ามันรกหนาทึบมากเกินไป ทหารหายไปทุกวันก็รายงานกลับไปทุกวันเช่นกัน ห้าวันก็มีทหารหายไปแล้วห้าคน จนมีคำสั่งให้คนที่เหลืออยู่ตอนนั้นสิบห้านายจัดเวรยามจับความผิดปกติให้ได้ว่าทหารที่หายไปนั้นไปไหน ตกค่ำลุงเขียวก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ทำห้างพักเช่นเดิม คนงานเฉลยก็หลับกันด้วยความอ่อนล้าแต่หัววันลุงเขียวเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าทหารทั้งห้าคนที่หายนั้นไปไหน จึงเฝ้ามองอยู่บนนั่งห้างที่สามารถมองเห็นได้ระยะไกลกว่าทหารพวกนั้นมาก ในป่านั้นมีเสียงแปลกๆมากมายที่มากับความเงียบ แม้แต่เสียงสัตว์ที่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรแต่เมื่อแทรกมากับความเงียบและความก้องกังวานของป่ามันก็เลยกลายเป็นเสียงที่โหยหวนชวนให้ขนลุกขึ้นมาทหารญี่ปุ่นที่อยู่ยามห้านายก็เดินสวนกันไปมาอยู่รอบๆเต็นท์ที่พัก ไม่มีการก่อไฟใดๆให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ตำแหน่ง มีเพียงแสงไฟจากแบตเตอรี่แบบมือหมุนสำหรับชาร์จและพกพาของทหารสองดวงแต่ก็พอให้สว่างมองเห็นกันได้พอไฟอ่อนแรงก็จะหมุนชาร์จไปด้วย ไฟฉายที่มีนั้นเอาไว้ใช้ยามที่จำเป็นเท่านั้น ยิ่งดึกในป่าก็ยิ่งหนาวเหน็บ จะเห็นเฉลยทั้งหกคนนอนขดตัวสั่นกองกันอยู่พุ่มไม้และกอหญ้าส่องแสงประกายแวบวับจากใบที่มันขวับสะท้อนกับแสงจันทร์แหวกเป็นทางเข้ามา ออกมาจากป่าลึกด้านในนั่น มุ่งมาทางเต็นท์ของทหาร ลุงเขียวพยายามเพ่งสายตามองว่าเป็นอะไร แต่ก็เห็นไม่ถนัด ในขณะที่ทหารยามก็ยังผลัดกันเปลี่ยนนั่งบ้างเดินบ้าง เจ้าสิ่งนั้นก็โผล่ออกมาจากป่าข้างๆลุงเขียวจำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นทหารนายหนึ่งที่หายไปเมื่อวันก่อน ออกมายืนกวักมือเรียกทหารยามที่อยู่ฝั่งเดียวกันให้เดินตามเข้าไปในแนวป่าอย่างว่าง่าย ลุงเขียวก็คิดว่าทหารคนนั้นไม่แปลกใจอะไรเลยหรือถึงได้เดินตามไปอย่างว่าง่ายแบบนั้น ทั้งสองเดินหายเข้าไปในป่าลึกพวกเพื่อนๆถึงได้รู้ว่ามีคนหายไปแล้ว พวกที่เหลือนั่นหันขึ้นมามองเห็นลุงเขียวมองลงไปพอดีก็ตะโกนถามเสียงดังแบบฟังกันไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่ก็เดาได้ว่าคงจะต้องการถามว่าอีกคนนั้นหายไปไหน ลุงเขียวก็ชี้ไปทางที่ทหารสองคนนั้นเดินหายเข้าไป ทำได้แค่นั้นเพราะสื่อสารกันลำบาก ทหารพวกนั้นก็ร้องปลุกกันลุกขึ้น และหกนายก็เดินตามคนที่หายไป เข้าไปในป่าหนาทึบด้านในนั่น แสงไฟฉายสว่างจ้าก็หายลับเข้าไปในป่า พวกที่เหลืออยู่ก็พูดคุยกันแต่ฟังไม่รู้เรื่อง สักเกือบยี่สิบนาที ก็มีเสียงปืนดังออกมาจากป่าด้านใน แล้วก็เงียบหายไป สิบกว่านาทีก็มีแสงไฟออกมาจากป่า มีการหิ้วหามอะไรสักอย่างออกมาด้วย เมื่อเห็นถนัดตาว่าเป็นร่างของทหารคนแรกที่เข้าไปนั่นเอง พอมาถึงพวกนั้นก็พูดคุยกันเสียงดัง ร่างนั้นมีร่องรอยถูกกัดเลือดอาบ เห็นไม่ชัดว่าส่วนไหนหายไปบ้าง ลุงเขียวรู้ได้ทันทีว่าทหารที่เข้ามากวักมือเรียกเพื่อนนั้น เป็นเสือสมิงแน่นอน มันคงแกล้งเป็นเหยื่อที่มันลากไปกิน เข้ามาลากเอาเหยื่อรายใหม่ต่อไป อาจจะโดนมันสะกดเข้าไปด้วย เลยได้เดินตามไปเสียดื้อๆแบบนั้น รุ่งเช้าพวกนั้นก็สั่งให้เฉลยขุดหลุมฝังศพ และรายงานกลับไปที่ฐาน แล้วเดินทางกันต่อหลังอาหารเช้า ตกเย็นก็พักตามปกติ โดยเลือกบริเวณที่มีต้นไม้สูง ทหารพวกนั้นก็สั่งให้ลุงเขียวทำห้างให้อีกสองห้าง ลุงเขียวก็ทำห้างให้สำหรับตัวเองอยู่ใกล้ๆกัน ตกค่ำก็มีทหารยามขึ้นมาบนห้างสองคนคนละห้าง ยามอยู่ข้างล่างอีกสามคน ทหารพวกนั้นคงจะรู้แล้วว่าเป็นเสือ เพราะดูจากบาดแผลของศพที่ฝังไปเมื่อเช้า และคงได้ยิงเสือบาดเจ็บไปด้วย ประมาณห้าทุ่ม สิ่งที่ลุงเขียวเห็นเมื่อวานก็เหมือนจะมุ่งหน้าเข้ามา ทหารสองนายบนห้างก็เห็นเช่นเดียวกัน ร่างที่วิ่งมาเป็นทหารที่หายไปวันแรก เลือดอาบเต็มร่างเข้ามาฟุบอยู่ใกล้ๆเต็นท์ที่พักของทหาร ทหารสามนายข้างล่างเห็นเข้าก็รีบพากันเข้าไปจับประคอง แต่ร่างนั้นกลับเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ หมอบคลานพร้อมกระโจนเข้าใส่เหยื่อทันที ท่ามกลางความตกตะลึงร้องกันวุ่นวาย ก่อนที่เหยื่อโชคร้ายรายต่อไปจะถูกขย่ำ ปืนสองกระบอกข้างล่างกับข้างบนอีกสองกระบอก ก็ลัวกระสุนใส่แบบไม่ยั้งสนั่นลั่นป่าไปหมด ทั้งเสียงคนเสียงนกแตกตื่นตกใจ ลุกพรวดพราดออกมาดู ก็พบร่างเสือโคร่งขนาดใหญ่นอนตายจมกองเลือดอยู่ เสือบาดเจ็บกลายเป็นเสืออาฆาตเพราะบาดเจ็บหนัก ถ้าเป็นคนธรรมดาไม่มีอาวุธคงตายกันหมด ทหารญี่ปุ่นที่เหลือก็จับกลุ่มกันพูดคุยเสียงดัง คงจะคุยกันเรื่องของคนเป็นเสือเสือเป็นคนนั่นด้วย จากการสังเกตดูที่ท่าทาง การเดินทางของทั้งหมดก็มีคำสั่งให้เดินหน้าต่อ จนวางเส้นแนวเปิดทางสร้างถนนสำเร็จ และลุงเขียวก็ได้รู้อีกหลายเรื่องจากปากของชาวบ้านที่ถูกทหารญี่ปุ่นใช้งานในป่าเมืองกาญว่าเจออาถรรพ์ต่างๆกันไปหลายรายหลังสิ้นสุดสงครามไปแล้ว